ดอกมะม่วงค่ะทุกคน ดอกมะม่วง อุ้ย ต้นนั้นยิ่งดอกแบบอลังการมากเลยค่ะ เออ ดอกมะม่วงที่บ้านป้านะคะ บ้านป้าบ้านลุงนะคะ เรามาทำธุระ ก็เลยมาเห็นดอกมะม่วง สะออนหลายค่ะ เริ่มเป็นลูกน้อยๆแล้วนะคะ นี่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  เป็นลูกน้อยๆแล้วนะ อืม ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย มะม่วง มะม่วง เป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่เป็นหน่วยแล้ว นี่นี่นี่ เป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่ไง นี่ไง ว้าว อุ้ย จักดกบ่ดกเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่ งาหน่อย งาหน่อยๆก็เป็นหมากเด้อค่ะ กำลัง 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 เป็นหมากทุกงาเลย มีดอกทุกงาเลยค่ะ สะออนหลายเด้ แหน่ต้น ต้นนู้นเนี่ยเป็นมะม่วง อะไรมะม่วงลูกใหญ่ๆ ดอกเขาก็สีใหญ่ๆนะคะ ดอกใหญ่มากเลยนู่น สวยงามมากเลยนะคะ อืม ดอกมะม่วงเต็มเลย สวยงามมากเลยค่ะ สวยงาม ว่าเห็นแล้วก็ออนซ่อนเนาะค่ะเนาะ สะออน สะออน สะออนดอกมะม่วงนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นผลแล้ว เริ่มเป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ เขาเป็นดำๆอย่างนี้เขาก็จะหลุด หลุดแล้วก็จะเป็นผลออกมา แล้วก็แป๊ก นะคะ โอ้ย สะอ่อนเด้ ใกล้หนทาง ใกล้หนทาง เราจะไปธุระนะคะ เราก็เลยมาแวะดูดอกมะม่วงที่สวนป้าสะออนหลายค่ะ ผักเพิ่นก็ปลูกเด้อค่ะนั่น ผัก ผักก็ปลูกนะคะ เราจะข้ามไปดูผัก ให้ข้ามไปดูผักนะคะ นี่ ข้ามไปฝั่งนี้เลย ชึบ อืม สะออนเด้ค่ะ ทุกคนดูดิ ว้าย ผัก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  อุ้ย งามมากเลยค่ะ นี่นี่นี่ก้อนนี้แห้งไง ป๊าด คุณค่ะ ก้อนใหญ่ขนาด อุ้ย มันกำลังห่อ กำลังห่อนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวนะคะ ที่สวนของป้า มะเขือก็มี มะเขือ มะเขือ เรามาดูมะเขือนะคะ นี่ มะเขือก็มีค่ะ อ่ ม มะเขือลูกงามๆเลยนะคะ นี่ไง งามมากเลย คุณค่ะ สวยงามมากเลย นี่เรามาดู ดอกนี้ ดอกดอกต้นนี้ ดูสิคะ มันก็ใหญ่โพดคุณค่ะ หัวใหญ่ขนาดเลยทุกคน อุ้ย ลูกดกแน่นอนเลย ลูกดกนะลูกนะ ลูกดกๆนะคะคุณ กองลงมาข้างล่าง อุ้ย สะอ่อนเด้ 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 สะอ่อนหลาย ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ ดอกงามแฮง จึ๊ด อุ้ย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอเค ขอบคุณทุกคนที่มารับชมดอกมะม่วงสวยๆกับแม่เหมียวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ